ให้อาหารไก่กันครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันที่ 10 มีนานะครับ 67 มารดน้ำเมื่อกี้นะครับ ร้อนมาก ให้อาหารไก่กัน แม่หมกทองยมทูตนะครับ อาหารที่ผมใช้เป็นอาหารไก่ใหญ่นะครับ ก็จะบดๆให้มันหน่อย นี่นะครับ ชุดนี้ 11 ตัวนะครับ ทองยมทูต บดบี้บี้ให้มันหน่อยนะครับนี่ ก็ ให้ทั้ง ไก่เล็กไก่ใหญ่นะครับ กินด้วยกันหมดเลยนะครับ ง่ายดี ใช้สูตรนี้นะครับในการเลี้ยง นี่ก็แม่จี๊ดนะครับอ๋อ นี่ ยินดีด้วยนะครับเอาไป แม่จี๊ด จี๊ด แม่จี๊ด เจ้ามัมนะครับ ผมพนำ หายแล้วนะครับ เยอะไม่ดีอ้วน นี่นะฮะ เมาไบ ดีจริงครับ confirm เป็นแผลในปาก ผมพนำ หายจริงครับ เมาไบเอา เอา นี่ก็บิ๊กกัปนะครับ แม่ดำบิ๊กกัป แม่ดำ ปฏิวัตินะครับ ไป อาหารเป็นอาหาร ไก่ใหญ่นะครับไก่ใหญ่ เบอร์ 6 6อะไรสักอย่างเนี่ยนะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ มันจะหอมๆนะครับอาหารนี้ สับขาวๆนิดๆนะครับ ไก่กินดี ลองมาหลายยี่ห้อแล้วครับอันนี้ดีสุด เหมือนจะเป็นของ CP มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ เบอร์613อะไรสักอย่างนะครับ ผมจำไม่ได้ อันนี้ชุดโกเซมนะครับ นี่ เดี๋ยวรอ เต็มหนุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแบ่งเนาะ ตัวนี้126นู่นนะครับ ไอ้นี่น่าจะ123 24พอแล้วครับไอ้พวกนี้ไม่ให้กินอาหารละ ข้าวเปลือกอย่างเดียว <laughs> กินเยอะไม่ดีครับ อ้วน ขาอ่อนด้วยนะครับแข้งขาอ่อน เพราะว่ามันอ้วนนั่นเองครับสาเหตุมันเนาะ น้ำหนักตัวเยอะก็บินไม่ขึ้นนะครับ เหมือนคนนะครับอ้วน ก็ไม่คล่องตัวนะครับ เชื่องช้า <laughs> อาหารแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ นี่ ข้าวเปลือก ไป ทองฟรีคิกนี่ เอาใส่กับตัวเมียก็จะได้กินอาหารนะครับ อ้วนจัดเลยครับตอนนี้2.7 กิโลนะครับ ตอนทำการแข่งขันนี่24นะฮะ เจ้าหม่ำนะครับ กินแค่นี้นะครับ นี่ เยอะไม่ดีครับอ้วน ตรงนี้ก็เริ่มกินข้าวเปลือกแล้วนะครับไก่เล็ก ฝึกมันกินแล้วนะครับ ให้แม่มันสอน แม่มันจะกุ๊กกุ๊กกุ๊กพากินนะครับ เนี่ย หมด หมดครับเดี๋ยวไปเติมข้าวเปลือกก่อนนะครับ ข้าวเปลือกก็ ใกล้จะหมดแล้วครับ จะได้ไปซื้อเพิ่ม ได้ไปซื้อเพิ่มนะครับราคาก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ในส่วนของข้าวเปลือกนะครับ <laughs> ไม่ยอมลงนะครับราคาแข็งมาก นี่นะฮะ หมู นี่แม่มันสอนกินครับ นี่ กินข้าวเปลือกเป็นแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวให้แม่หมูกอีกหน่อย ผมก็จะให้ไปอย่างเงี้ยนะครับวนไปอย่างเงี้ยครับ มันลูกไก่มันก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แม่มันก็จะสอนกินนะครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเงี้ยครับ แต่เล็กๆอย่างเงี้ยมันกินยังไม่ได้นะครับ มันก็จะจิกจิกจิก จิกเล่นเนาะ จิกสัมผัส พอมันโตถึงระยะที่มันกินได้มันก็จะกินแล้วนะครับ เพิ่มอีกหน่อย เอา เนี่ยนะ โอเคครับผม ประมาณนี้นะฮะ สำหรับไข่ที่จองกันไว้นะครับ ไข่เชื้อ แม่บิ๊กกัปนะครับ ก็จองไว้10ฟองนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้2ฟองนะครับ แม่นี้ใส่กับเหลืองฟรีคิกไว้นะครับ เดี๋ยวจับกดนะครับ วันนี้ยังไม่ได้กดเลย เดี๋ยวจับกด 3แล้วครับผม 3ฟองละ กดกดกด เอ้า เรียบร้อยครับ กดแบบนี้นะครับ วันละที พอ น้ำเชื้อมันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ สำหรับลูกไอ้เหลืองนะครับ มันจะให้ลูกเป็นตัวผู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกแม่เลยครับที่ผมผสมมา ตัวผู้เยอะมาก 10ตัวนี่น่าจะ5ตัวขึ้นนะครับตัวผู้ บางชุด10ตัวผู้8-9ตัวอย่างเงี้ยครับ ตัวเมียตัว2ตัวอย่างเงี้ย สำหรับไอ้เหลืองนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้